เฮ้ย ยังจำตอนนั้นได้สินะ ที่เรามาเริ่มต้นตรงจุดนี้ พร้อมๆกับทุกคน และตอนนี้ก็เกิดเด็กรุ่นใหม่ขึ้นมาอีกนับไม่ถ้วน เออ ดูนี่สิ หุ่นไล่กาที่เราเคยตี มันช่วยบ่มเพาะให้เราเก่งขึ้น จนกลายเป็นเราในถึงทุกวันนี้ แต่ตอนนี้ สิ่งพวกนี้ มันกำลังจะกลายเป็นความหลังแล้วครับ คิดแล้วก็พูดก็เศร้า เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมคือ ZiLLY เกมเมอร์ที่เกม Seal Online นะครับผม ไอสิ่งเมื่อกี้นะครับ เราไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ เรามาสนใจเนื้อหาประเด็นหลักกันดีกว่าของคลิปนี้นะครับ อ่ะวันนี้เรามาอ่าผมจะมาแนะนำวิธีการเก็บเลเวลนะครับในตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะ ว่าเราเล่นยังไงบ้าง เราอัพ skill ยังไง เราใช้ของอะไรบ้างนะครับ ไปเก็บเลเวลที่ไหนนะฮะ ตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลยนะครับ โอเคฮะ ตรงจุดแรกเนี่ย อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับ เพราะว่าเราต้องมาคุยกับ เอ็น พี ซี คนนี้ครับ ผู้หญิงเนี่ยฮะ คุยไปเรื่อยๆให้ได้ถึงเลเวลสิบเจ็ดหรือสิบหก นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ทำ quest เสร็จให้เรียบร้อยนะครับผม เสร็จแล้วเนี่ยหลังจากที่เราอ่าเลเวลสิบเจ็ดแล้วนะฮะ ให้เราวิ่งมาที่กลางเมืองเลยครับ ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กลางเมืองกันแล้วนะครับ เราจะมาคุยกับหญิงสาวคนหนึ่งครับที่ช่วยให้เรานะฮะได้มีกินมีอันมีอยู่ แล้วก็ได้ของฟรีไปใช้กันทั่วกันทั่วหน้าเลยครับ คือผู้หญิงที่อยู่ข้างๆผมนี่เองนี่ฮะที่กำลังม้วนตัวอยู่นี่ครับ เดี๋ยว แล้วมันสิงกันอยู่นี่นะ ไม่ใช่ละ นี่นะครับ ผู้หญิงที่ชื่อ Administrator นี่นะครับ ก็คือคนที่จะแนะนำ quest ให้เราครับ ตั้งแต่เลเวลแรกๆเลยครับ ไปจนถึงเลเวลร้อยนะครับผม ซึ่งก่อนที่เราจะเลเวลยี่สิบเนี่ย เราควรจะมาคุยกับผู้หญิงคนนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะเอา quest แรกก่อนนะครับ ก็เราก็คุยกันเลยครับ ให้เรารับงานแรกและรับงานที่สอง รับไปพร้อมๆกันนะฮะ กดรับไปพร้อมๆกันเลยนะครับ มันจะได้ใบ quest มาสองใบก็คือ ใบแรกเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเลเวลนะครับ ถ้าเรื่อง ถ้าเราถึงเลเวล ตามที่ quest กำหนดเนี่ย เราก็จะได้ของตามที่เลเวลนั้นกำหนดครับ แล้วก็สำหรับ quest ที่สองนะครับ ก็คือถ้าชื่อเสียงคุณถึงเมื่อไหร่ คุณก็มาคุยแล้วก็รับของขวัญจากคนนี้ได้นะผม ซึ่งสามารถรับได้เรื่อยๆเลยนะฮะ ตามปกติแล้วเนี่ย quest แรกเนี่ย ที่ผมเล่นนะครับ มันจะจบอยู่ที่เลเวลร้อย นะผม มันจะแบ่งเป็นช่วงเลเวลยี่สิบ สามสิบห้า ห้าสิบ แปดสิบ แล้วก็หนึ่งร้อย ส่วน quest ที่สองเนี่ย รู้สึกว่ามันจะ ผม ผม ผมจำชื่อของเซิร์ฟนี้ไม่ได้ที่มันเป็นชื่อยศนะครับ ผมจำได้แค่เฉพาะ เซิร์ฟเก่านะฮะ ก็ ที่เป็นเป็นอะไรวะเป็น soldier เป็น major เป็น colonel general แล้วก็เซอร์อะไรผมจำไม่ค่อยได้นะครับ เอาเป็นว่ามันจะมีบอกใน quest แล้วกัน แล้วเราก็ทำให้ถึงตามนั้นครับ แล้วก็มารับของขวัญจากคนนี้ได้เลยนะครับ สามารถทำได้ถึงเลเวลร้อยเลยนะฮะ ซึ่งสำคัญมากครับ เป็นตัวช่วยอย่างสำคัญที่สุดเลยฮะ ครับ มาถึงช่วงการเก็บเลเวลช่วงแรกนะครับ หลังจากที่เราเลเวลสิบเจ็ด แล้วนะฮะ ก็ไปรับ quest มาจาก Administrator เรียบร้อยแล้ว ให้เรามาที่ป่าแห่งเซลอนนะครับ เพื่อมายิงอ่า Red Plumber ตัวนี้นะครับผม ตัวที่กำลังตีผมนี่นะฮะ ซึ่งตัวนี้มันทำอะไรได้นะครับ มัน drop หน้ากากครับ แล้วก็ของ quest เป็น Hard Shield นะครับ เอาไว้ทำ quest center ได้ แล้วก็ได้หลายอย่างด้วยนะครับ สามารถตีที่นี่ได้จนถึงเลเวล ยี่สิบห้า นะครับทำไมต้องมาตีที่นี่ เพราะที่นี่มันคุ้มสุดแล้วครับ มันตายง่าย แล้วก็มัน drop ของดีครับ มีหน้ากาก มี ruby ruby ก็ยัง drop นะฮะ หรือถ้าใครดวงดีจริงๆเนี่ยธาตุไฟมันก็ยัง drop ครับธาตุสว่างคือ drop ทุกอย่างเลยฮะ เรียกได้ว่าเป็นจุดชุบตัวของคนเล่นแรก ๆ เลยนะครับ คนนี่หาหน้ากากนี่ไปส่องกันไปขายกันนี่เต็มเลยฮะ เรียกได้ว่าขายกันแบบไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยทีเดียวนะฮะ โดยเฉพาะหน้ากากนะครับ สำหรับ skill นะครับผม skill Knight นะครับ ผมแนะนำนะฮะ ซึ่งมันจะมี สอง สาย แบ่งด้วยกันเป็น สอง สายก็คือสาย Impact ก็คือสายทางบน สาย Impact คืออะไร สาย Impact คือสายที่ตีเดี่ยวนะครับ จะอ่าตีทีเดียวแบบแรงๆเลยนะครับ แรงแต่ก็คงจะไม่เท่า Warrior นะครับ แต่ก็น่าจะแรงใช้ได้อยู่นะครับ สายที่ สอง ก็คือสายตีหมู่นะครับ เป็นสาย Grand Cross สาย Holy Cross พวกนี้นะครับ ก็คือเป็นสายที่เราต้องลากแล้วก็ใช้ skill เป็นหมู่นะครับ สายที่ สาม สาย support ไม่ใช่สาย support สิเขาเรียกว่าสายเสริมนะครับ ก็จะมีพวก provoke พวก movement นะฮะ วิ่งเร็วนะครับ แล้วก็เพิ่ม defense สายนี้เนี่ยเป็นอัพ skill เกี่ยวกับเพิ่ม defense support อะไรนิดๆหน่อยๆครับ ก็อัพไปไว้เพื่อทำให้ง่ายในการเก็บเลเวลนะครับสำหรับการอัพ skill นะครับ ให้เราอัพไปที่สาย Impact ก่อนนะครับผม ที่ผมแนะนำสาย Impact เนี่ยก็เพราะว่าสายนี้เนี่ยมันประหยัดตอนอตอนที่เราเล่นใหม่ๆนะครับ แล้วก็ไม่เปลืองด้วยครับ แถม skill ของสาย Impact เนี่ยมันมีโอกาสที่จะติด double damage ครับ ซึ่งก็คือแรงมาก สมมติท่านี้นะครับทำ damage อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเกิดว่ามันติด double damage มันก็จะแรงในระดับที่ สองพัน กว่าเลยนะครับ ซึ่งก็คือประมาณว่าทีเดียวตายได้นะครับ
Wow.
นะมี point เท่าไหร่ก็จัดเต็มไปที่สายข้างบนให้หมดก่อนนะครับ แต่ว่า skill แรกเนี่ยไม่ต้องอัพเต็มก็ได้นะครับ อันนี้ผมพลาดไปก็อย่าไปตามนะครับผม อัพให้อัพเพื่อแค่เป็นทางผ่านก็พอแล้วครับ มาถึงสถานที่ต่อไปนะครับ หลังจากที่เราเลเวลประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นะครับ แต่ถ้าแนะนำนะฮะ ผมแนะนำที่ ยี่สิบห้า ครับผม หลังจากที่เราไปตีเต่าทองมาแล้วนะครับ แล้วก็ทำ quest อะไรเรียบร้อยจนเลเวล ยี่สิบห้า แล้วเนี่ย ให้มาที่ map นี้ครับ map นี้เนี่ยจะอยู่ตรงทางถัดไปจาก map เต่าทองเมื่อกี้นะครับ ก็คือเดินทะลุมาเลยนะครับ ทางซ้าย เราจะเจอกับ อ่า สิ่งที่เรียกว่าดงของ monster เวทมนต์นะฮะ monster เวทมนต์คืออะไร monster เวทมนต์มันก็คือมอนที่โดนโจมตีกายภาพแบบแรงมากครับ คือจะโดนโจมตีกายภาพเนี่ยคูณสอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเหมาะกับพวกอาชีพสายกายภาพทั้งหลายครับที่เขามาตีกัน นะฮะ ซึ่งที่เนี่ยให้เลเวลดีมากครับ แล้วก็ให้ของ quest ด้วย แถมยังไม่พอยังให้ ruby ให้ธาตุอีก ถ้าถ้าเกิดว่าดวงดีนะครับ แล้วก็ให้ของแบบว่า accessory นะฮะที่ใช้จำเป็นทั้งหลายนะครับผม แถมยังอยู่ได้จน ห้าสิบ เลยครับ เพราะมอนเนี่ยตายง่ายนะครับผม มันก็เลยทำให้คนเนี่ยไม่ไปไหนครับ คนที่รักที่นี่สุดๆเลยครับ ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่เราจะสามารถเก็บเลเวลได้ถึง ห้าสิบ นะฮะ แต่ยังไม่หมดแค่นั้นครับ สำหรับเลเวล ยี่สิบห้า แล้วเนี่ยจะเก็บที่ไหนได้อีก ผมมีที่แนะนำอีกที่หนึ่งครับผม map ที่สองสำหรับช่วงเลเวล ยี่สิบห้า นะครับผม ก็คือ map นี้ฮะ map เอเดลนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็น map หนอน map หนอนเนี่ยมันจะมีดงเออมันจะมีดีตรงที่ว่า เราจะได้ของ quest ด้วยนะครับ ซึ่งมันอยู่ตรงไหน เราก็เดินลงมาเรื่อยๆเลยครับ ตามทางนี้ครับผม อ่ะเจอแล้วครับ น้องหนอนครับ ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เนี่ยจะ drop ไหมห้าสีนะครับ ซึ่งเป็น quest ที่ให้เงินเยอะ แล้วก็ดีด้วยครับ ให้ชื่อเสียงเยอะด้วยเหมือนกัน อยู่นี่ได้จนถึงประมาณเลเวลสี่สิบเลยนะครับ หนอนฮะ เดินเข้ามา Impact ใส่หน้าทีเดียวตายครับ แค่นี้ฮะ ไม่ต้องมีอะไรมากเลย ซึ่งถ้าเดินเข้าไปลึกหน่อยเนี่ย จะเจอกับหนอนคาดเชือกตัวนี้ ตัวนี้ก็ได้ครับ ตัวนี้ก็ drop ไหมห้าสี แล้วก็ drop drop ไหมขาวเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะ drop ruby ด้วยนะฮะ ซึ่งก็ถือว่าดีนะครับ หาแร่หาอะไรด้วย หาเงินได้ด้วยนะครับผม นี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ต้องการทำ quest ด้วยนะครับ เราไปดู map ที่สามกันต่อไปเลยครับ ครับ เราก็มาถึงหน้าทางเข้า อ่า map ที่สามที่ผมจะแนะนำแล้วนะครับ ซึ่ง โอ้ยมันอะไรนักหนาเนี่ยฮะ เอา drop ดาบเฉยเลย อ่ะ เก็บไปให้ลูกกินครับ อ่ะ มาต่อครับ ซึ่งก็คือ map Cruise Dungeon นั่นเองนะครับ มันจะเป็น map ดันฟักทองแล้วก็แมงมุมนะครับผม เราก็เข้าไปเลยครับ map นี้มีดีอะไรนะครับ map นี้ก็คือตัวฟักทองตัวนี้นะครับ มันจะ drop กระจกฮะ กระจกก็คือ quest ที่เอาไปทำ quest center นั่นเองนะครับ ส่วนแมงมุม แมงมุมนี่ก็ drop พิษครับ drop พิษ แล้วก็หาง หางดำ หางแมวดำๆนะครับ เอาไปขายได้ราคาเหมือนกันฮะ หรือว่าจะเอาไปใส่เองก็ได้นะครับ ซึ่งดันเนี่ยถือว่าเป็นดันที่กว้าง กว้าง กว้างสุดๆเลยครับ แบบสุดๆเลยอะ กว้างมากครับ แล้วก็มอนเยอะมากครับ โดยเฉพาะช่วง อ่า ข้างในนะครับ จะมีมอนแบบชุกชุมเป็น อ่า เป็นพิเศษเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงช่วงที่มีมอนเยอะนะครับผม ก็เดินตามผมมาเลยครับนี่นะครับ จุดที่หนึ่ง จุดนี้จะมีแต่ฟักทองนะครับ แล้วก็มีแมงมุมอยู่นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นฟักทองครับ สามารถฟาร์มกระจกเอาไปทำ quest ได้ครับผม ซึ่งบอกเลยว่าเยอะมากครับ เราไปดูจุดที่สองเลยฮะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งครับ ที่ยังเป็น โอ้โห ไม่เหลือสักตัวเลย อ่ะ ไม่เป็นไรครับ ก็คือจะเป็นที่แมงมุมเนี่ยเกิดชุมมากนะฮะ แมงมุมทองนะครับผม เราสามารถมาอยู่ตรงนี้ได้ประจำเลยครับ จนเลเวล สี่สิบ ได้เลยนะฮะ หรือว่าใครจะอยู่นานหน่อยก็อยู่ตรง ห้าสิบ เลยก็ได้ครับ หรือถ้าใครเบื่อเนี่ย ก็ออกไปเดินเข้าไปข้างในหน่อยก็ได้ครับ มันจะมีตัวฟักทองลอยได้นะ ก็เก็บตรงนั้นก็ได้ครับดันเนี่ยสามารถอยู่ได้จน ห้าสิบ เลยครับ อ่า แล้วข้างในเนี่ยจะมีตัวตัวนี้ฮะ แมงมุมทารันทูล่าเบนนะครับ เลเวล สี่สิบแปด ซึ่งก็คือเราสามารถเนี่ยเก็บจนถึงเลเวล ห้าสิบ ได้เลยครับ ช่วงต่อไปก็คือช่วงเลเวล ห้าสิบ ถึง เจ็ดสิบ นะครับ ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เราต้องมีชุดทองแล้วนะครับ ให้พยายามกัดฟันนะครับ ทำ quest หาชุดทอง หาเงินหาชุดทองมาใส่นะครับ เพื่อที่จะให้เราอึดขึ้นนะครับผม แล้วก็ไปเอาดาบจาก อ่าแอดมินนะครับ ที่อยู่กลางเมืองที่ผมกล่าวไว้ข้างต้นนะครับ ให้เราไปเอาดาบนั้นมา แล้วก็เอามาตีเอามาอิมครับ เอามาฆ่าตัวนี้ฮะ เก็บเลเวลได้ยาวๆครับ ตัวนี้เนี่ยจะ drop ของ quest ก็คือ Iron Plate นะครับ เป็นของ quest ของ High Quest Center ซึ่งก็ ถือว่าเป็น quest อันดับแรกๆเลยนะครับ ที่ที่นิยมส่งกันนะครับ แล้วก็คนเยอะด้วย นะครับ คนก็นิยมมาตีกัน ที่สำคัญนะครับ ถ้าเกิดว่า เราเนี่ยไม่มีเงินนะฮะ เราไม่เหลือแบบ ไม่เหลือเงินไว้ใช้ซื้อชุด ในขั้นต่อไปนะครับ ผมแนะนำฮะให้ท่านเนี่ยไปทำ quest ที่อยู่กับผู้หญิงที่กลางเมืองนะครับ จะเป็น quest เกี่ยวกับการทำชุดเซตทั้งหมดนะครับ ในช่วงเลเวลตั้งแต่ หกสิบ นะครับ หกสิบ ถึง เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ถึง แปดสิบ แปดสิบ ถึง เก้าสิบ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะช่วยท่านได้เยอะนะครับผม แต่ quest เนี่ยก็ค่อนข้างยากพอตัวนะครับ แต่ว่าในความยากนั้นเนี่ยมันก็ยังมีประโยชน์อยู่ครับ เพราะว่ามันทำให้เราเนี่ย ได้ไปหามอนนะครับ ไปเจอมอน ไปเจอตัวนู่นตัวนี่ไปทำ quest แล้วเลเวลมันก็ขึ้นเองจน หกสิบ เจ็ดสิบ ซะงั้นนะครับ ประมาณนั้น ซึ่งก็ถือว่ามันก็เป็นข้อดีข้อหนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่ สำหรับคนที่ทุนหนานะครับ ถ้าเกิดว่าไม่อยากจะทำชุดนะครับ ก็ให้ มาอิมตัวนี้เลย แล้วก็เอา quest ไปส่งนะครับผม เสร็จแล้วเนี่ย เราก็เดินเข้าไป ทางข้างในหน่อยครับ จะเจอ Knight of Darkness ก็เก็บเลเวลตรงนี้ก็ได้ครับ ตีตัวนี้นะฮะ ก็จะช่วยให้ได้ของ quest เหมือนกันครับ ก็คือ Mark of Sagel แล้วก็ Prison of Sagel เก็บได้จนถึงเลเวลประมาณ หกสิบ นะครับ นะครับ ถ้าเราเบื่อหน้าไอเนี่ย ดูหน้ามันดิครับ โดนยิงแล้ว นะครับ ถ้าเราเบื่อหน้ามันแล้วเนี่ย เราก็ไปเก็บเลเวลที่อื่นได้ครับ ซึ่งที่ที่ผมแนะนำก็คือเหมืองข้างบนเมืองเซตครับผม ซึ่งมันจะมี monster เยอะ แล้วก็ drop ของดีด้วยครับ อ่ะ เราไปดูกันดีกว่าครับ อ่า ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าของถ้ำเมืองเซตกันแล้วนะครับ รออะไรล่ะครับ เข้าไปเลยฮะ ที่เหมืองนี้เนี่ย ผมแนะนำให้คนที่ใส่เซตอย่างน้อยนะครับ เซตทองทั้งเซตนะครับ หรือไม่ก็ เซต Starlight เซตหกสิบ เซตหกสิบฮะ ทั้งเซตนะครับ เพื่อที่จะมาลากมอนนี้แล้วก็เก็บเลเวลกันในนี้ให้ถึง เจ็ดสิบ นะครับผม ส่วนทางเดินเนี่ย ก็ตามทางไปเรื่อยนะครับ มันจะค่อนข้างไกลหน่อยนะฮะ เดี๋ยวผมจะรีคลิปให้ให้มันเร็วนะฮะ จะได้ประหยัดเวลาครับ ครับ ตรงโซนนี้แหละครับ คือจะมีตัวกระดูกเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งเราเนี่ยสามารถลากได้นะฮะ ลากมาลอง อ๋อ ลากมารวมๆกัน แล้วก็กอง แล้วก็แกนคอร์สใส่มันได้ครับ เก็บได้ถึงเลเวลประมาณ เจ็ดสิบ เลยนะฮะ หลังจากที่เลเวล เจ็ดสิบ แล้วเนี่ย เราก็ไปรับ quest ต่อครับ ก็คือ quest ทำชุด อ่า Moon Shadow หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ ที่เป็นชุดเซตของเลเวล เจ็ดสิบ ของไนท์นะครับ เราไปรับ quest ตรงนั้นครับ แล้วก็ค่อยมาต่อกัน เดี๋ยวเราไปดูว่า เลเวล เจ็ดสิบ ถึงเลเวล เก้าสิบ เนี่ย เราไปตีที่ไหนกันนะครับ โอเคครับ เอาละครับ มาถึงช่วงเลเวล เจ็ดสิบ ถึงเลเวล เก้าสิบ นะครับ ซึ่งก็คือช่วงที่เราเนี่ย เราจะเริ่มลากได้แล้วนะครับ ลากรวม ลากรวมกัน แล้วก็เอามาฆ่าเป็นกองเป็นหมู่กันนะครับ ซึ่งให้มาที่ map End of Land นะฮะ โดยคำสั่งที่วาร์ปมาเนี่ย สามารถดูได้ในคลิปของการทำคริสตัล ซึ่งผมเนี่ยได้บอกไว้อยู่แล้วนะครับ ก็คือ to End of Land แล้วก็ Space Bar หนึ่งครั้งนะครับ อ่ะ มันไปยังไงนะครับ เกาะปิดของนี่ เกาะ เกาะปิดของที่นี่นะครับ อ่า ที่ที่จะให้ไปเวลก็คือที่เกาะอเล็บแดงนะครับผม ซึ่งมันจะมีอเล็บแดงเนี่ยอยู่ในนั้นน่ะเยอะมากเลยครับ แล้วก็มีมอนอยู่หลากหลายครับผม อ่ะ เราไปเข้าไปดูกันดีกว่าครับ นี่ครับ คุยครับ แล้วก็เลือกข้อสามนะฮะ แล้วก็คุยต่อ แล้วก็คุณจะไปเกาะซิล ไป The fuck เอาไม่ไปอ่ะ หรือว่าเลเวลเกิน เอา ชิบหายแล้วครับท่านผู้ชมครับ เข้าไปดูไม่ได้ โอ้ตายแล้วทำไงดีเนี่ย อ่ะไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะนำเสนอด้วยวิธีอื่นแล้วกันนะครับ โอเคฮะ ในเมื่อมันไม่มีวิธีอื่นเนี่ย ผมก็จะนั่งเล่าให้ฟังเลยแล้วกันนะครับ ขั้นแรกเนี่ยเราก็เข้าไปคุยวาร์ปเหมือนเมื่อกี้เลยครับ หลังจากเข้าไปแล้วเนี่ย ทางที่เข้าไป map แรกนะครับ มันจะเป็นทางยาวฮะ ซึ่งมันจะมีเต่าทองตัวใหญ่เนี่ยเยอะมากครับ รูปร่างลักษณะก็เหมือนเหมือนตัว Red Pumper นั่นแหละครับ แต่จะเป็นตัวใหญ่กว่า ตัวนั้นเนี่ยจะ drop โล่หมึกที่ผมใส่อยู่นะครับ ที่เป็นโล่สีส้มๆเนี่ยนะฮะ ก็ถือว่า ใครที่ยังไม่มีโล่นี้ใส่ก็มาตีตัวนี้จนมัน drop ก็ได้ครับ อ่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเราเข้าวาร์ปที่เราเจอวาร์ปแรกเนี่ย มันจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งของเกาะครับ ซึ่งก็คือมันจะมีงูอยู่ข้างหน้า ให้เราเดินผ่านลัดเข้าไปข้างในครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วตรงไปเรื่อยๆครับ มันจะเจอแมงป่องตัวสีส้มๆตัวใหญ่ๆเลเวลเจ็ดสิบสี่นะครับ ให้เก็บเลเวลตรงนั้นไปเรื่อยๆเลยครับ จนถึงเลเวลแปดสิบ ตัวนี้เนี่ยมีดีอะไรตัวนี้ก็คือจะ drop ของพวกขยะ หรือว่าของหายากแบบพวกของสวมใส่ที่แบบ ขายได้ราคาดีๆครับ แต่ไม่ใช่เป็นราคาที่คนต้องการนะ หมายถึงมัน drop บ่อย แล้วเราก็เอาไปโยนร้านหาเงินได้ครับ แล้วที่สำคัญคือมัน drop หางแมงป่องคิงครับ ซึ่งดีกว่าหางไฟนิดหน่อยครับ ก็เป็นหางแมงป่องที่ผมใส่อยู่นะ อันแดงๆอยู่ข้างหลังผมนี่แหละครับ อ่ะ ก็ตีตัวนี้ได้ครับจนเลเวลแปดสิบ หลังจากที่แปดสิบแล้วเนี่ย เราก็เดินออกมาครับ เข้าไปทางซ้ายตรงวาร์ปที่อยู่ตรงกลางของเกาะครับ พอเราลัดเข้าไปข้างในเสร็จเนี่ย มันจะเจอพายุ ก็เดินลัดต่อไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ อาจจะเข้าวาร์ปไปนะครับ ซึ่งมันเป็นวาร์ปอาเลฟ dungeon ที่ผมบอกว่าบอกว่ามันมีเยอะนั่นแหละครับ พอเข้าไปแล้วเนี่ย เดินเข้าไปอีกนิดนึงจะเป็นเวทีแบบขนาดใหญ่ของมันเลยครับ ซึ่งมันจะมีอเลฟอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ตัวนะฮะ สามารถลากได้ ของที่ drop ก็จะเป็นพวก ruby crystal ดาบวอลแปดสิบสามนะครับ อ๋อของพวกนี้ก็จะขายได้ราคาดีเหมือนกัน คนก็ซื้อครับ จะเอาไปตั้งร้านขายก็ได้ หรือว่าจะเอาไปโยนร้านก็ได้ครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถเก็บได้ถึง เก้าสิบ ครับ หลังจากที่เรา เก้าสิบ แล้วเนี่ยให้เราเดินไปข้างในครับ มันจะเจอตัวใหญ่ๆที่ชื่ออาบูก้าครับผม อ่า ตรงนั้นเนี่ยสามารถลากได้แล้วครับ แต่ว่ามันจะโหดกว่านิดนึงครับ ฉะนั้นเนี่ยควรพกปั๊มไปเยอะๆหน่อยนะครับ ก็เก็บไปเรื่อยๆครับจนเลเวล เก้าสิบ นะฮะ หลังจากที่เรา เก้าสิบ นั้นเนี่ย เราไปเปลี่ยน map กันเลยครับ เราไปดูกันว่าเป็น map อะไรนะครับผม เอาละครับ กลับมาเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของการเก็บเลเวลกันแล้วนะฮะ ก็คือช่วงเลเวล เก้าสิบ ถึงเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ซึ่งช่วงนี้เนี่ย ก็ขอบอกเลยว่าเป็นช่วงที่ลากมันที่สุดเท่าที่ เท่าที่เคยเล่นกันเลยนะครับ เพราะว่า มันจะลากแรงแล้วก็อึดมากๆเลยนะครับนี่อย่างเห็นเนี่ยครับ ก็มี knight ครับมาลากกันอยู่ ครับผม โดย map ที่จะแนะนำนะครับก็คือ map Glacier Plains นะครับ หรือว่าทุ่งหญ้ากลาเซียนะครับผม ซึ่งก็คือ map เนี้ยมันจะเป็น map ที่มอนเนี่ยเป็นธาตุน้ำส่วนใหญ่นะฮะ เป็นพวกปลา เป็นพวกนางเงือกนะครับผม ซึ่ง map นี้มอนเยอะครับ แล้วก็ให้ อี เอ็กซ์ พี ที่ดีมาก ดีถึงแบบว่า โห เก็บเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อประมาณนั้นแหละครับ ซึ่งก่อนที่จะมาแบบนี้เนี่ย ผมขอบอกไว้ก่อนเลยว่า ขอให้มีชุดครบเซตนะครับ อย่างน้อยเนี่ยชุดอ่าเซตแปดสิบ ชุด Shadow นะฮะ แปดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ประมาณนี้นะครับ ผมก็จำเลเวลไม่ค่อยได้ ซึ่งต้องมีชุดนั้นก่อนนะครับ แล้วก็ดาบ แปดสิบสาม นะครับ ดาบของไนท์แปดสิบสาม แล้วก็มาลาก map นี้ได้เลยครับ เตรียมปั๊มมาแล้วก็พร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ จะเห็นได้ว่าตรงที่เรา warp มาเนี่ย มันจะมีฉลามนะครับ แล้วก็มีเงือกนะครับ เงือกเนี่ยเลเวลแปดสิบห้า แล้วก็ drop ถุงมือเงือกด้วย ซึ่งราคาดีพอสมควรเลยนะครับ ถ้าใครอยากจะตีเงือกก็ตีเงือกได้ครับ หรือว่าใครอยากจะตีฉลามก็ตีได้เหมือนกันครับ ไม่มีปัญหาครับทั้งคู่ เลเวลเร็วเหมือนกันครับ แล้วแถมมีคนตีเยอะด้วยครับผม โดยวิธีที่จะลากเนี่ยมันก็แค่ง่ายๆครับ แล้วก็แค่เดินไปเฉยๆ ตีมอนทีละตัวนั่นแหละครับ ตีนี่หมายถึงลากนะ อ่ะลองลากสัก สักกองหนึ่งก่อน อย่าลืม buff ด้วยฮะ โอเค กี่ตัวเนี่ย ห้าตัว หก เจ็ด อ่ะ แปดตัวพอแล้วครับ ซึ่ง อี เอ็กซ์ พี ที่ได้เนี่ย ผมบอกเลยว่ามันเยอะมากครับ แล้วก็ยิ่งเลเวล ยิ่ง อ่า ยิ่งเราเลเวลสูงเนี่ย มันยิ่งตีมิดครับ ทำให้เราประหยัดปั๊มได้มากครับ เนี่ยครับ แทบไม่ต้องปั๊มเลยฮะ เล่นสบายมากครับ แค่นี้ก็ตายหมดแล้วครับ แถมได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะมากด้วยนะครับ ผมคิดว่า map นี้นะ น่าจะเก็บได้อีกสักประมาณถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ เลยนะครับ หรือว่าใครจะอยู่ยาวก็ได้ครับ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เลยก็ได้ อ่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ ก็ยังไงเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาด ตกบก ตกบกพร่องไปเนี่ย ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมทำมาเพื่อแนะนำนะครับ สำหรับคนที่รักและชื่นชอบที่จะเล่นไนท์นะครับผม เป็นอาชีพที่เรียกได้ว่าถึกที่สุดในเกมนะครับ แล้วก็เล่นสนุกมากด้วยนะครับ มี skill ครบเลยครับ ทั้ง skill ตีใกล้ที่เป็น skill เดี่ยวนะครับ แล้วก็ skill อ่า skill หมู่นะครับ จะโดนค่อนข้างอ่าเป็น area กว้างนิดนึงนะฮะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ครบเครื่องอีกอาชีพหนึ่งเลยนะครับ แถม พี วี พี เนี่ยก็ไม่แพ้อาชีพอื่นด้วยฮะ อ่ะก็ยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผม ZiLLY Gamer ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เรามาเจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ